การรื้อโชคอย่างละเอียดทุกขั้นตอนไม่ต้องตัดแกนโชคให้เสียหาย ไปชมกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ